ตัวนี้ช่างก็ทำการใส่โซ่เนาะใส่เสื้อสูบลูกสูบแหวนเนี่ยใส่โซ่เข้าไปแล้วนะสะพานโซ่นะใหม่นะ ก็บอกลูกค้าแล้วเปลี่ยนเสื้อเลยนะอย่างเงี้ยนะทำงานกับช่างจะเปลี่ยนเสื้อเลยเพราะหมดยุคสมัยควันแล้วนะไม่ใช่สมัยก่อนแล้วทุกวันนี้เปลี่ยนเสื้อก็ไม่แพงหรอกนะเยอะนะสำหรับลูกสูบเจ้า Spark เนี่ยดูจากลูกศรนะศรชี้ลงล่างนะก็คือระบบระบบวาล์วเขาเนี่ย เนี่ยเขาไม่เหมือนกันนะ เนี่ย มันไม่เหมือนไม่เหมือนรุ่นอื่นเขารุ่นอื่นเขาตัวเนี้ยจะอยู่ข้างบนนะ แล้วตัวนี้อยู่ข้างล่างแต่รุ่นนี้ตัวนี้อยู่ข้างล่างตัวนี้อยู่ข้างบนมันสับกันก็เขาดูลูกศร ตรงนี้เขาไม่ต้องดูหรอกบริษัทเขาต้องการให้มันเปิดเยอะนะให้ขับไอเสียออกให้เร็วที่สุดนะ มันจะได้แบบรอบจัดนะแล้วก็เครื่องไม่ร้อน ก็ช่างเดานะเหตุผลต้องเป็นอย่างนั้นหลักการคือไอเสียเปิดมากที่สุดอะจะดีเครื่องจะไม่ร้อนเพราะว่าระบบช่างทำงานกับพวกรถไถเหมือนกันถ้าจะให้ไอเสียเปิดเยอะกว่านะไอดีไม่ให้เข้ามากหรอกเข้ามากก็มีประโยชน์นะมันจะดังฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าน้องหอบหอบหายแหบอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้ก็คือ <coughs> ระบบเขาเขาตั้งใจทำแบบนี้ เราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาทำอย่างนี้เราก็ดูกับลูกศรนะ เพราะว่าหลักการการเรียนมาก็คือเขาบอกลูกศรให้ชี้ไปทางไอเสียเสมออ่าเนาะเราก็มาติดตามดูกันตอนนี้ช่างก็กำลังทำวาล์วอยู่เนี่ย วาล์วช่างก็ปัดนะ นะก็ปัดทำวาล์วอะนะเช็คดูว่ามันรั่วไหมก็คือ วาล์วเจ้ายามาฮ่าเนี่ยจะแข็งนะ แข็ง เออยามาฮ่าเขาก็บอกอยู่แล้วยี่ห้อสมัยช่างตอนเป็นเด็กนะเขาเรียกสินเออยามาฮ่าสินค้าคุณภาพนะเขาก็ว่าอย่างนั้นแต่ว่าอืมช่างก็เล่นอีกยี่ห้อหนึ่งนะแต่เวลามาเป็นช่างเราซ่อมรถเขารู้เลยว่าเขาแข็งจริง วาล์วไม่ค่อยได้ทำไม่ง่ายหรอกเนี่ยเจ้า Spark เนี่ยวาล์วจะแข็งนะแต่ <coughs> ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยน ก็นี่วาล์วเสียนะไม่ได้เปลี่ยนนะช่างเปลี่ยนแต่วาล์วไอดี อ่ะที่เปลี่ยนก็บอกแหละเขาควักไส้ควักปรุงไส้กรองออกหมดแล้วดินเข้าอ่ะนะ แข็งแค่ไหนเก่งแค่ไหนมันก็ทนดินไม่ได้หรอกนะลองเอาเหล็กไปไว้ในดินเด็เดี๋ยวสนิมก็กินแหละเออ ก็รักษาเขาหน่อยนะรักษาเขาไว้ว่าเออใส่กงใส่กองอะไรให้เรียบร้อยนะ มันจะได้อยู่กับเจ้าของรถนานเจ้าของรถก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร เมื่อกี้เจ้าของรถเขามาดูนะ พอช่างบอกเขาไปไปควักไส้ควักตับอะไรออกทำไมเขาไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าช่างไหนทำเขาก็บอกนะบอกพิกัดมันแล้วแต่ช่างไม่เอ่ยชื่อหรอกช่างไหนนะ อืมเออเขาด่าช่างเองบอกว่าจะไปด่าเขาทำไมล่ะนะเขาก็ด่าว่าแถวนี้ก็ฟังเสียงด่าก็ก็ไม่น่าฟังนะแต่ว่าอย่าไปด่าเขาเลยนะ อืม เนี่ยตอนนี้เราก็ทำการใส่วาล์วนี่นะอันนี้คือวาล์วไอดีเสียช่างใส่เข้าไปแล้วนะใส่ซินอย่างที่บอกนะเนี่ย เรียบร้อยนะ ก็หมุนน็อตตอนนี้ช่างยังไม่หมุนบนรถถ้าหมุนมันจะแน่นกว่านี้แล้วก็ mark สีนะตามที่บอกนะก็ไม่ได้ให้ดูตอนประกอบมันก็ไม่สะดวกนะ เอ่อก็ไม่สะดวกกันหลายอย่างก็คง ไม่บอกว่าไม่สะดวกอะไรหรอกคิดเอาเองนะ อ่าคิดเอากันเองนะอ่ะ ตอนนี้ก็จะทำการใส่ละก็ลูกค้าบอกเย็นนี้มารับไม่มีรถใช้ ก็ไม่เป็นไรช่างบอกเดี๋ยวติดเครื่องแล้วเย็นนี้ติดแน่นอนนะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงตอนสตาร์ทติด แต่ตอนนี้ไม่สะดวกที่จะทำการนั่งประกอบให้เห็น ก็ค่อยๆขยับขึ้นไปทีละแต้มสองแต้มรู้สึกขึ้นมาห้าแต้มมั้งทำไปสามสี่คลิปแล้วนะเดี๋ยวก็คอยติดตามดู อ่าตอนนี้ช่างจะมา <coughs> สรุปคลิปนะตอนนี้ช่างจะใส่เสื้อสูบลูกสูบแล้วนะใส่โซ่ราวลิ้นใส่ฝาสูบนะก็ขันอย่างที่บอกแล้วกันเนอะขันสลับไปสลับมาเอาให้ตึงๆนะถ้าแน่นแน่นเกินเดี๋ยวขาดนะตอนนี้ช่างก็จะประกอบจานไฟตอนนี้ลูกค้าเขาซื้อไฟเลี้ยวนะ เอ็ม เอ็กซ์ อ่ะ <coughs> เขาบอกเอาไฟเลี้ยววันนั้นช่างหาซื้อไม่ได้เขาก็ไปซื้อมาให้แล้วตอนนี้เดี๋ยวช่างจะสรุปคลิปนะตอนนี้ขอให้เป็น เอ พี หนึ่งนะ อี พี หนึ่งก็เดี๋ยว M เป็น อี พี สองตอนสรุปตอนเช็คขบงขบูล้างขบูนะชุดซ่อม แล้วก็จะตัดเครื่องให้ฟังเสียงว่าว่าเสียงมันนิ่มแค่ไหนแต่ตอนนี้ช่างต้องรีบทำงานแล้วส่งเย็นนี้เจ้าของเขามาดูแล้วนะตอนนี้เจ้าของเขามาดูแล้วบอกเย็นนี้ได้ไหมได้ เพราะอะไรเพิ่งถึงเมื่อวานนี้เองตอนบ่ายๆเนี่ยเจ้านี่ เอ็น เอ็กซ์ นะ เอ็ม เอ็กซ์ ก็คือเนี่ยคันนี้นะ ที่มาทำเบรกมาเจียจานเนี่ยนะ โอ้โหตอนนี้ยอดคนดูก็ร้อยกว่าคนเลยมาปลื้มใจมากเลยนะคนดูต้องร้อยกว่าคนเลยนะ <laughs> ตอนนี้ก็ซื้อไฟเลี้ยวไม้ใส่แล้วนะเนี่ยไฟเลี้ยวโอเคคลิปนี้ก็ขอให้เป็น อี พี หนึ่งนะสำหรับเจ้าสปาร์คนะ เดี๋ยวก็มาดู อี พี สองตอนสตาร์ทเครื่องนะ อี พี หนึ่งก็คือ ก็ทำคนเดียวเนาะตอนนี้เนาะอ่ะขอจบคลิปนี้ก่อนนะฝากกดแชร์กดไลค์นะกดกระดิ่งกด subscribe กดอะไรมีอะไรก็กดมากนี้ก็กดไปขอบคุณครับผม